มาถึงเรื่องเล่นๆกันบ้างครับ เมื่อสี่สหายมาเล่นเกมกันนะ Board Game แล้วกันเนาะในที่นี้เป็น Board Game แล้วกันนะครับ เมื่อเจอ Board Game เข้าไปครับ เขาจะมองมุมยังไงบ้าง เขาจะคิดอะไรกันบ้าง มาดูกันครับผมเมื่อเจอ Board Game กล่องใหม่ครับ นะครับ เมื่อเจอ Board Game กล่องใหม่นะครับ It's game time BOARD board game นะครับไดนาโมทำอะไร แน่นอนที่สุดครับไดนาโมโผล่มาปุ๊บเห็นเกมครับ อยากแกะอยากเล่นเลยครับ เขาจะไม่ได้สนใจครับกติกาอะไรไม่รู้ แค่อยากเล่นเลยครับ อยากรู้ในกล่องเลย ได้กล่องมาครับ อยากรู้อยากลองครับผมนี่คืออารมณ์ของไดนาโม ดังนั้นถ้าคุณซื้อของให้ลูกเล่นในส่วนตรงนี้นะครับ เขาอาจจะขอแกะเลยฉีกเลยได้ไหมนะครับ ไม่สนใจอะไรทั้งนี้ทั้งสิ้นเนาะ เดี๋ยวลองเล่นดู เห็นตุ๊กตุนตุ๊กตาเห็นรถมันต้องวิ่ง เห็นช้างมันต้องเดินนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดเลย ไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่ากติกาเป็นไง เพราะเขาสามารถกำหนดกติกาเองได้ นั่นคือสไตล์ไดนาโมนะครับ แต่พอมาถึงเบลสครับ สิ่งที่เจอ Board Game แปลว่าต้องสนุก แปลว่าต้องมีเพื่อนครับ ขอมีเพื่อนเล่นด้วย นะครับ ถ้าให้เล่นคนเดียวบอกเลยครับว่าไม่เล่น เนาะเล่นคนเดียวคืออะไร Board Game เล่นคนเดียวเป็นยังไงเล่นไม่เป็นไม่เอาไม่เล่นดีกว่า ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเพื่อนเล่น แม้ไม่มีเกม แม้ไม่มีอะไรเลย เราก็ยังจะเล่นอยู่ดี นั่นคือสิ่งที่เบลสจะเป็น เทมโปครับเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะเล่นเกมขอทำความเข้าใจก่อนนะครับ ทำความเข้าใจ นะครับในกฎ กติกานะครับ มีรีวิวไหม ขอดูรีวิวด้วย นะครับ มีใครสอนเล่นไหม หาคนสอนเล่นด้วย นี่คือสไตล์ของ Tempo เลยนะครับ แล้วสุดท้ายครับ Steel เป็นอย่างไรนี่ อย่าลืมกล่องสี่เหลี่ยมนี้เสมอนะครับไดนาโม เบลส Tempo และ Steel แล้ว Steel ทำไงล่ะ Steel เหรอครับ Steel ก็จะศึกษาครับ นะครับ ขอดูคู่มือครับ ขออ่าน คู่มือนะครับ อย่างจริงจังเลยนะครับ ขออ่านคู่มือด้วย ดูรีวิวด้วยก็ได้นะครับ ดูรีวิวด้วยนะครับ และอีกอันนึงเมื่อแกะ Board Game ครับ เขาจะสนใจว่าอยากให้เกมนี้อยู่ได้นานๆนะครับ ถ้าการ์ดเกมก็ต้องใส่ซอง ใส่หาวิธีการจัดเก็บนะครับ อยากถ่ายรูปวิธีการแกะจะได้ตอนสุดท้าย จะได้นะ ตอนสุดท้ายทำอะไรนะ เก็บได้เหมือนเดิม เพราะเขารู้สึกว่าการเก็บตรงกล่องมันควรจะอยู่ในที่ของมันนะครับ ดังนั้นการเล่น Board Game ของแต่ละคนก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแบบนี้นั่นเอง โอเคไหมฮะ